ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เผยนะฮะหลังจากเดินทางมาอ่าจากชั่วยุโรปเนาะผู้เจ้าขาจะจักมาเจออีหยังพ่ออีหยังนะฮะเออประสาทเสียผู้เจ้าเพิ่นว่านะฮะโอ้โห บ่มีกำลังใจบ่มีหยังสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เลยเพิ่นว่า แต่ว่าก็ต้องสู้ผู้เจ้าขาต้องสู้เพราะว่าฟินครับของเพิ่นเนี่ยเพิ่นสิเปิดวันที่หนึ่งเมษายนนี้หมู่เจ้าขาและก็ยังอีกเยอะแยะมากมายที่ต้องทำนะฮะต้องสู้เพื่อน้องๆนำหมู่เจ้าขาเนาะโอ้โหนะฮะทุกคนก็ให้กำลังใจเพิ่นนั่นล่ะหมู่เจ้าขาเพิ่นเก่งผ่านพ้นไปด้วยดีบ่ส่วนสู่แนวล่ะเนาะแม่นบ่หมู่เจ้าขาเนาะอยากฟังบ่เพิ่นเว้าจังใดแน่นะฮะอีกอย่างเพิ่นก็ยังเผยอีกเด้อหมู่เจ้าขานะเผยหลายเรื่องหลายราวอยู่เนาะเออบ่เว้าดีกว่าไปฟังผู้ใหญ่บ้านเว้าเป็นจังใดเนาะ <laughs> นะสมหญิงเว้าแล้วมันสิบ่ตื่นเต้นเด้เนาะหมู่เจ้าขาแต่ที่แน่ๆนะฮะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่าคิวงานนะฮะต่างประเทศมากกันแน่นเลยหมู่เจ้าขาไหลมารัวๆหมู่เจ้าขาอู้นะเป็นตาสะอ่อนเนาะหมู่เจ้าขาเอาไปเบิ่งไปฟังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เว้าว่าเพิ่นสิเว้าว่าจังใดแน่หมู่เจ้าขาไป
อ่ะอ่านก่อนรอบนึง
ก็เลย คิดว่า
เหมือนเส้นเอ็นตึงไป
เราเจอเรื่องราวหนักกว่านี้ยังผ่านมาได้เลย
ขนาดขาด บ้างก็อาจหย่อนไหวไม่พร้อมพลี
เรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
เกิดเป็นชายหย่อนไหวก็ประวิง เกิดเป็นหญิง
เมื่อวาน
ทำตัวน้อยก็หย่อน
เมื่อวานงาน
อาชีพ
เมื่อวานงานที่
ต่าง
เมืองนอกเข้าเยอะมาก
ความคิดยุคสมัย หากรวมกัน
งานเมืองนอกเข้าเยอะมาก
เป็นหยอกใหญ่ ไม่ว่าใครก็อาจมาว่า
พี่ดอม เบน ปักหมุดแน่ปักหมุดขายตัวแน่ ปักเองเลยอยู่นั้นเลยไม่ต้องมา
เป็นแค่แบบลมมรสุมใช่ไหม
ปักหมดปักหมด business
เอาเปรี้ยงเลย
เอฟ ซี เขาจะได้ซื้อตั๋วเนี่ยเขาถามซื้อตั๋วเยอะเลยนี่ ประสาทขึ้นมาสองมือประสาทขึ้นสองวันพี่น้อง
อูด้งค่ะ
ประสาทคือสมองสองมื
ระวังนะคะ โอเค
อย่ามประสาทขึ้นเนี่ยโจนบ่อยากได้อยากมีเลยพี่น้องบ่อยากได้ยังประสาทขึ้น
พร้อมไหมเห็น
เป็นอะไรไม่ได้เพราะว่า
อ่านนักดนตรีเป็นเสียงเป็นเสียงเข้าใจได้นะ
ฟินขับจะเปิดแล้วหนึ่งเมษา
ขออีกรอบหนึ่งแล้วก็พี่หนุ่มพอคำว่าอะไร
มาฟาดฟัน คำสุดท้ายใช่ไหม
มาฟัด คำพี่อาร์มพี่อาร์มคำว่าพอน้องกรก็จบพี่อาร์มดับไฟหมดเลยนะรวมถึงตัวจันก็ได้นะถ้าได้นะได้ไหม
หนึ่งเมษา
ปิดไฟหมดเลย
หนึ่งเมษาเปิดบาร์โฮส
แล้วก็ สาวขึ้น ก็ค่อยลุกขึ้นใหม่เป็นเสียง
คนจองโต๊ะมาเยอะมาก
ไม่ไม่ไม่
ผมรับเปิดจองเฉพาะโต๊ะวี
เอาโอเคเราอีกรอบหนึ่งนะหนึ่งสองสาม
ไอ พี
เหมือนเส้นเอ็นตึงไปขนาดขาด บ้างก็อาจหย่อนบ้างไม่พร้อมพลิ้ง
แก้ง่วงแก้เครียด
เกิดเป็นชายหย่อนไหวก็ เกิดเป็นหญิงทำตัวน้อยก็ไม่ไหว
จงหาที่หาทางหางาน นั้นอีเลิศของหญิงยุคสมัย หากรวมกันฉันพี่น้องเป็นยอใหญ่ ไม่ว่าใครก็ต้องอาจมาฟาดฟัน
กำลังซ้อมพี่น้อง กำลังซ้อม ตอนนี้เป็นเป็นหนังสลับล่าง หนังสลับล่างพี่น้องอย่าลืมมาติดตามหนังหมดแรงเด้อละครเวที
ไฟดับเลยนะครับไฟดับทั้ง follow ทั้งไอ้นี่นะที่แล้วดนตรีขึ้นใช่ไหมดนตรีขึ้นก็ค่อยๆเปิดไฟขึ้นค่อยๆสว่างขึ้นนะครับ ตึง ซาวมา
ภาษาขึ้นมาสองวัน ไปเมืองนอกก็ พี่จะได้มากวนสมอง
มาไฟไป
กลับมากันน่ากวนสมองอยู่
อันนี้อันนี้ไปไปไปตายตรงหน้าหน้าบ้าน
ก็ได้ปวง ก็ได้ปวงพี่น้องเอ้ย
ตรงหน้าสวนยางตรงนั้นเลย
ไป ได้เจ้าค่ะ แม่ไล่ข้าไปตาย ข้ามาอ่านกลอนหน้าบ้านเลย
เออก็ยังไปไฟโรงงาน รูปถึงถึงสวยถ่ายมานะ
เลยค่ะ
ถ้าหันหัวลงทางนี้ได้นี่จะสวย
แกมองแก้เครียด
โอเค บึ้งบึ้งสาวมา อ่าได้เลยได้เลยเดี๋ยวเลยเลย
โอ้ย
เจ้าหน่อยอันเอ้ยเจนนี่ได้หมดแต่สดชื่นมาตอนนี้ เจนนี่ได้หมดแต่สดชื่น
ตัวเองตัวเอง
บินมาก
ฮะ
มันบินมาก บินมากพี่น้อง นอนที่นี่คืนหนึ่ง พี่เจนนี่อ่ะ ไปล้างมือก่อน อย่าลืมซื้อบัตรเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อบัตรจองตัว คอยปักหมดลิงก์ให้แล้วพี่น้อง